สวัสดีครับ FC คนทำอ้อยร้อยเรื่องครับแล้วก็ FC นะลุงนิรนามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ครับมานะเป็นปกตินะครับตามคำสัญญานะ สองทุ่ม 25 นาทีนะครับ วันนี้ก็ นะครับลุงได้โทรมานะครับบอกนะเลขสูตรคำนวณครับที่ลุง นะครับได้คำนวณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับฟังชมนะฮะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน ติดตามคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับ ตอนนี้ลุงนิรนามเลขคำนวณมาแล้วนะครับ ให้ติดตามชม จากคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับ เลขคำนวณ มาแล้วครับ เดี๋ยว หนึ่งนั่น ครับ เลขคำนวณ
ลุงยังหาโพยไม่เจอนะรอสักครู่นะครับ
เลข3ตัวนะ934นะครับ934แล้วก็94 95 96เน้นที่94นะครับ แล้วก็34 35 36เน้นที่34นะครับ แล้วเลขออกกำลังกาย9กับ4นะครับ9กับ4แล้วเลข เอามาวินเลขจับวินนะครับมี9มี3มี4มี5นะครับ แล้วก็เด่นเงินเด่นทองนะครับ เด่น เงิน861นะครับ เด่นเงิน861เด่นทอง618เด่นทอง618นะครับเด่นเงิน816เด่นทอง618แล้วก็เลข มีเลขทั้งหมด6ตัวนะครับ มี94 95 96เน้นที่94นะครับ แล้วก็34 35 36เน้นที่4ครับ แล้วก็3ตัว934นะครับ ขอให้ FC พิจารณาดูทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับเสียงที่ท่านได้โยกนะได้ฟังนะสักครู่ก็เป็นนะเสียงของลุงนะครับที่ ลุงนะได้โทรมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ นะครับเลขสูตรคำนวณนะลุงนิรนามนะครับ วันที่1นะมีนา2565นะครับ เลข3ตัวนะครับ934นะ2ตัวก็จะมีนะ94 95 96นะเน้นนะที่94 34 35 36นะครับเน้นที่34นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะในส่วนของเลข2ตัวนะครับ ก็จะมี6ตัวอันนี้ก็จะเป็นนะ3ตัวนะ934นะครับส่วนเลขออกกำลังกายนะก็เป็นเลขวิ่งนะครับก็จะเป็นนะงวดนี้ วิ่ง9กับ4นะครับ ส่วนฮะเด่นเงินนะก็จะเป็นนะ816นะครับเด่นทองก็จะเป็น618อันนี้ก็นะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณนะที่ลุงได้คำนวณมาให้เรานะครับได้ ชมกันนะฮะหลังจากที่หวยออกลุงก็จะคำนวณครับเป็นประจำนะครับ งวดที่แล้วนะครับก็ เป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่นะไม่ถูกแล้วก็ ดีใจกับคนที่มีโชคมีลาภนะครับก็ยังไง นะงวดนี้นะฮะแนวทางนะชุดแรกมาแล้วนะครับสูตรคำนวณของลุงนิรนามนะครับ ก็ นะครับขอให้นะ FC ทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภนะครับมีดวง นะคลิปนี้ก็นะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับขอบคุณมากครับ